ฟ้าค่ะ
นี่เขาเคยเอาซองสุ่มที่เป็นสกุชชี่กระดาษมาให้นะคุณครูจะให้เขาคืน ถือว่าเป็นผู้โชคดีอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นกล่องสุ่มตุ๊กตาไล่ฝนเบบี้ทีนี่เบบี้ทีตุ๊กตาไล่ฝนนะครับ มีตัวให้เลือกดังนี้ อ่ะหนูดูที่หนูได้ตัวไหน
นี่
สีขาวหมวกแม่มดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟ้าจะได้ไหมตรงนี้
เลยไหมคะ
แกะอะไรลูกแกะเลย <laughs> โชว์เลย <laughs> ตรงไหม
ตรงด้วย
ตรงปะเอาให้ให้กล้องดูดีๆ เป็นตุ๊กตาไล่ฝนตัวสีขาวแล้วก็เป็นหมวกแม่มดใช่ไหมครับ อ่าดูการ์ดตรงไหม เป็นตุ๊กตาไล่ฝนหมวกสีดำแม่มดนะครับ น่ารักมากเลย เป็นเบบี้ทีนะ แล้วก็ตากิ้งกิ้งตากิ้งกิ้งแบบนี้ อ่าโอเค ให้ฟ้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตัวนี้ แล้วก็ขอบคุณคนที่ให้มาด้วย คุณครูไม่ได้เป็นคนให้ มีคนให้มาอีกทีหนึ่งแล้วครูก็ส่งต่อให้ฟ้า อ่ะขอบคุณเขา
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับฟ้า บ๊ายบาย
บาย